เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงคำถามท้ายกิจกรรมที่ 4.2 หน้าที่ 135 กันแล้วนะครับผม โดยในกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ให้บอกระยะทางและระยะห่างระหว่าง 2 ตำแหน่งแตกต่างกันอย่างไรครับผม โดยวัสดุและอุปกรณ์ที่เขาให้น้องใช้ก็คือไม้บรรทัด แล้วก็ไม้บรรทัดวัดมุมนะครับ เพื่อที่เขาจะให้น้องๆเนี่ยทำการวัด ว่าตำแหน่งระหว่างสิ่งต่างๆในรูปเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ โดยเขาก็ให้กำหนดให้1เซนติเมตรเนี่ยมีค่าเทียบเท่ากับความยาว 10 เมตรนะครับผม โดยพี่เนี่ยได้ทำการวัดมาให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าตำแหน่ง A ไป B เนี่ยมีระยะทางอยู่ที่กี่เมตร ตำแหน่ง B ไป C เนี่ยมีระยะทางอยู่ที่กี่เมตร ตำแหน่ง C ไป D ล่ะ ตำแหน่ง A ไป E ล่ะ ซึ่งเราก็จะมาใช้ในการตอบคำถามต่อไปกันครับผม หรือน้องๆสามารถวาดตามลงในกระดาษของน้องๆได้เลยนะครับผมด้วยการกดพอแล้วก็วาดได้เลยครับ แล้วพอน้องๆวาดเสร็จก็มาทำการดูไปต่อเลยนะครับ ว่าเขาให้ทำอะไร โดยเขาบอกว่ากิติเนี่ยเดินทางไปยังตำแหน่งต่างๆ ทั้ง 5 สถานการณ์ที่แตกต่างกันดังนี้ครับผม โดยสถานการณ์ที่ 1 สถานการณ์ที่ 1 นะครับ สถานการณ์ที่ 1 ที่ 1 ก็คือกิติเนี่ยเดินจาก A ไป B นั่นเองครับผม ซึ่งเขาให้น้องหาระยะทางแล้วก็ระยะห่างใช่ไหมครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยวัดว่ากิติเนี่ยเดินไปได้เท่าไหร่ ถ้ากิติเดินไป 50 เมตร ก็คือบอกว่าเป็น 50 เมตรเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ากิติเดินกลับไปกลับมา ก็ยังคงเป็นระยะทางก็คือบวกกันทั้งหมดอยู่ดี แต่ว่าระยะห่างจะไม่ใช่ครับผม ระยะห่างเนี่ยจริงๆแล้วก็หมายถึงการกระจัดครับ การกระจัดจริงๆแล้วก็หมายถึงว่าเขาดูแค่จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเท่านั้นเองครับ ถ้ากิติเดินจาก A ไป B ไป C แล้วเดินกลับมา B สุดท้ายระยะห่างหรือการกระจัดก็คือจาก A ไป B เท่านั้นเองครับผม จะไม่นับจากเส้นทางที่ไป C ด้วยเพราะว่าจุดสิ้นสุดก็คือเริ่มต้นที่ A จบที่ B ครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือนิยามก็คือที่บอกว่าตำแหน่งของวัตถุก็คือจุดที่วัตถุอยู่ในตอนเริ่มต้นแล้วก็ในตอนสิ้นสุดครับ จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งก็ต่อเมื่อมีการกระจัดเกิดขึ้น โดยระยะทางของวัตถุก็เท่ากับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ทั้งหมดนั่นเองครับผม ส่วนการกระจัดของวัตถุก็คือระยะที่สั้นที่สุดนะครับผมระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของวัตถุนั่นเองครับ เช่นในกรณีนี้นะครับ สมมุติว่าจาก A ไป B เนี่ยเขาเดินทางโดยการที่เดินจาก A ไป B เลย ก็คือใช้ระยะทางในการเดิน 5 ก้าวครับผมก็ได้ระยะทางก็คือ 5 ก้าว การกระจัดก็คือ 5 ก้าว เพราะว่า A ไป B เนี่ยสั้นที่สุดก็คือ 5 ก้าวแล้วครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมเพราะว่ามีการกระจัด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินใหม่เลยลองเดินไปด้านบนก่อน7 ก้าวเดินไปทางขวาอีก3ก้าวก็เดินลงมาอีก5ก้าวซึ่งรวมทั้งหมดเขาเดินไป15ก้าวเนี่ยแต่ว่าเขาก็จบที่ B เหมือนเดิมซึ่ง B เนี่ยมีระยะทางที่สั้นที่สุดคือ5ก้าวจาก A ไป B นะครับเพราะฉะนั้นระยะทางก็คือ7บวก3บวก5ก็คือ15ก้าวนั่นเองแต่การกระจัดจะเป็น5ก้าวหรือคือระยะทางที่สั้นที่สุดครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วถ้าไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งเป็นยังไงครับก็คือเขาเนี่ยเดินวนแล้วก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิมครับก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเนี่ยอยู่ที่จุดเดิมก็คือเหมือนกับไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งการกระจัดก็เป็นศูนย์แต่ว่าระยะทางเนี่ยยังคงนับอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยเดินไปเท่าไหร่ถึงกลับมาที่จุดเดิมก็คือ15ก้าวนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันนะครับว่าระยะทางเนี่ยก็หมายถึงระยะทางส่วนระยะห่างเนี่ยหมายถึงการกระจัดเราจะดูกันครับว่าจาก A ไป B เนี่ยมีระยะห่างเท่ามีระยะทางเท่าไหร่มีระยะห่างเท่าไหร่ซึ่งก็จะเห็นว่าระยะทางกับระยะห่างเท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นจุดที่สั้นที่สุดแล้วเพราะว่า เป็นเส้นตรงนั่นเองครับผม เส้นตรงก็คือไม่มีการที่ มีการเลี้ยวไปมาหรือว่าโค้งไปมาครับผม หรือว่าเดินอ้อมไปทางอื่นก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่1 A ไป B ก็คือมีระยะทาง เท่ากับระยะห่าง เท่ากับ 20 เมตรนั่นเองครับผมเมตรย่อด้วยตัว m นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสถานการณ์ที่2ครับสถานการณ์ที่2เขาบอกว่า สถานการณ์ ที่2ก็คือกิตติเนี่ยเดินจาก A ไป C แล้วเดินย้อนกลับมานี่แหละครับที่จะทำให้ระยะห่างและก็ระยะทางไม่เท่ากันแล้วเดินย้อนกลับมาครับผม แล้วเดินย้อนกลับมา B ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า A เดินไป C เนี่ยก็คือมีระยะทางทั้งหมด20บวก30ก็คือ50แล้วใช่ไหมครับแต่เขายังเดินกลับมา B อีกก็คือบวกไปอีก30อีกก็คือระยะทางจะได้ว่าเป็น ระยะทาง จะได้เท่ากับ20บวก30แล้วก็เดินย้อนกลับมา B ก็คือบวกอีก30ก็คือจะได้80เมตรครับผมแต่ว่าระยะห่างล่ะครับจุดเริ่มต้นเขาคืออะไรครับคือ A แล้วจุดสิ้นสุดล่ะครับเขาเดินไป C แล้วก็เดินกลับมา B เพราะฉะนั้นจุดสิ้นสุดก็คือจุด B ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจาก A ไป B เนี่ยระยะทางที่สั้นที่สุดคือเท่าไหร่ครับติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ20ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นระยะห่างก็คือ20ครับระยะห่างหรือการกระจัด ระยะห่างก็จะเท่ากับ20เมตรครับผม เห็นไหมครับสั้นกว่าระยะทางมากเลยแสดงว่าเขาเนี่ยเปลืองพลังงานมากครับแทนที่จะเดินไปที่ B แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยแต่เขากลับเดินไปเดินกลับทำให้เขาเนี่ยสิ้นเปลืองพลังงานมากกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะประหยัดพลังงานให้มากที่สุดเนี่ยเราก็ต้องเดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดเท่านั้นครับซึ่งจะได้ระยะห่างและก็ระยะทางเท่ากันก็คือระยะทางที่สั้นที่สุดนั่นเองครับผม แล้วต่อไปล่ะครับเป็นสถานการณ์ที่3สถานการณ์ที่3เนี่ยเขาให้เราเดินยังไงเอ่ย สถานการณ์ที่3นะครับ สถานการณ์ ที่3ก็คือเดินจาก A ไป C แล้วไป D ครับ แล้วไป D ครับผม ซึ่งเขาเดินจาก A ไป B แล้วก็ไป C เนี่ย จะได้ว่า เดินจาก A ไป B ไป C เขาเดินจาก A ไป C ใช่ไหมครับระยะทางก็คือ20บวกกับ30แล้วจากนั้นเขาเดินไป D อีกก็คือบวกอีก50เพราะฉะนั้นระยะทางก็จะได้ว่า ระยะทาง ก็คือเท่ากับ A ไป C ก็คือ20บวก30แล้วไป D ก็คือบวกอีก50เพราะฉะนั้นก็จะเป็นระยะทางเท่ากับ20บวก30บวก50ก็คือ100เมตรครับผมแล้วระยะห่างล่ะครับระยะห่างก็คือต้องวัดระยะทางที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดใช่ไหมครับเขาเดินจาก A ไป C แล้วก็ไป D เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็คือ A จุดสิ้นสุดก็คือ D เพราะฉะนั้นระยะที่สั้นที่สุดหรือก็คือระยะห่างเนี่ยก็คือจาก A ไป D ครับผมซึ่งก็ลองวัดดูนะครับซึ่งพี่วัดออกมาเนี่ยได้ประมาณ 7.4 ครับผมได้ประมาณ 7.4 เซน ได้ประมาณ 7.4 เซนหรือก็คือ1เซนเนี่ยเท่ากับ10เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น74เมตรครับผม74เมตร เพราะว่า 7.4 เซนเนี่ยเขาบอกว่า1เซนเท่ากับ10เมตรใช่ไหมครับแล้วก็ 7.4 ไปคูณ10ก็คือได้เป็น74เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าระยะทางเนี่ยได้เป็น20บวก30บวก50แต่ว่าการหรือระยะห่างหรือการกระจัดเนี่ยก็คือได้เป็น74เมตรนะครับผมอันนี้คือสถานการณ์ที่3ต่อไปเป็นสถานการณ์ที่4สถานการณ์ที่4สถานการณ์ที่4นะครับเขาบอกว่ากิตติเนี่ยเดินลัดสนามหญ้าจาก A ไป D เลยครับ เดินลัด จาก A ไป D หมายความว่าไงครับผมก็หมายความว่าเส้นทางที่เขาใช้เดินเนี่ยก็คือเส้นสีม่วงนี่ครับก็คือเขาเดินลัดตรงมาเลยก็แสดงว่าระยะทางที่เขาใช้ก็คือเส้นสีม่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วการกระจัดล่ะครับเขาเริ่มต้นที่ A แล้วก็จบที่ D ก็คือเป็นเส้นที่สั้นที่สุดเหมือนกันก็คือเขาเดินแบบประหยัดพลังงานมากที่สุดก็คือเดินเป็นเส้นตรงทำให้ระยะทางและก็ระยะห่างเนี่ยเท่ากันครับผม ระยะทาง เท่ากับระยะห่าง เท่ากับ74เมตรครับผม74เมตรครับ นี่เลยครับ ก็จบแล้วครับสำหรับสถานการณ์ที่4ก็คือเขาเดินสั้นที่สุดนั่นเองครับทีนี้ก็คือสถานการณ์สุดท้าย สถานการณ์ที่5 สถานการณ์ที่ 5 กิตติเนี่ยเดินไปตามถนนจากตำแหน่ง A ไป B ไป C ไป D แล้วก็ E แล้วก็เดินกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับผม กิตติเดิน จาก A ไป B ไป C ไป D ไป E แล้วก็กลับมาที่ A เหมือนเดิมครับผม เรามาดูกันนะครับว่าจาก A ไป B เนี่ยใช้ไป 20 ใช่ไหมครับ จาก B ไป C ใช้ไป 30 จาก C ไป D ใช้ไป 50 จาก D มา E ใช้ไปเท่าไหร่ครับผม D ไป E น้องๆเนี่ยก็วาดเส้นตรงจาก D ไป E นะครับ นี่เลยครับวาดเส้นตรงจาก D ไป E ก็จะได้ว่ามันก็คือ 50 เท่ากันครับผม เพราะว่าเส้นจาก D ไป E ก็คือเท่ากับเส้นจาก A ไป C นั่นเองครับ ก็คือหรือลองวัดดูก็ได้ครับ ก็จะวัดได้ 5 ก็คือเป็น 50 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจาก A ไป B คือ 20 จาก B ไป C คือ 30 ก็เป็น 20 บวก 30 ไป D ต่อก็บวกอีก 50 แล้วไป E ต่อก็บวกไปอีก 50 แล้วก็มา A ก็คือบวกไปอีก 50 ครับผม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ 5 นะครับ เขาจะเดินจาก A ไป B ระยะทาง ก็คือ A ไป B ก็คือ 20 B ไป C ก็คือ 30 C ไป D ก็คือ 50 D ไป E ก็คือ 50 E ไป A ก็คือ 50 ครับผม รวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด 200 เมตรครับ โอ้โห เดินไกลมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเขาคืออะไรครับ เขาเริ่มต้นที่จุด A แล้วก็มาสิ้นสุดที่ A ไป C ไป D ไป E ไป A เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกับสิ้นสุดคือจุดเดียวกันคือจุด A ครับผม เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด A คือเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็คือ 0 ใช่ไหมครับผม เพราะว่าเป็นจุดเดียวกันนั่นเอง ระยะห่างก็เลยเท่ากับ 0 เมตรครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ว่า ระยะทางคือ 200 เมตร แต่ว่าระยะห่างเป็น 0 เมตร เพราะว่าเขากลับมาที่เดิมครับ วงเล็บ กลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ระยะทางแล้วก็ระยะห่างของทั้ง 5 สถานการณ์แล้วใช่ไหมครับผม โดยสถานการณ์ที่1เนี่ยจาก A ไป B เดินเป็นเส้นตรงเลย เพราะฉะนั้นระยะทางก็เท่ากับระยะห่างก็เท่ากับ 20 เมตร สถานการณ์ที่2เนี่ยจาก A ไป C แล้วเดินย้อนกลับมา B ก็คือเดินไปแล้วก็เดินกลับจาก20ก็เลยกลายเป็น 20 บวก 30 แล้วก็บวก 30 เพื่อกลับมาที่ B แต่ระยะห่างเนี่ยก็วัดจากแค่ A ไป B คือจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดก็คือตอบ 20 นะครับผมระยะห่างแต่ระยะทางก็คือบวกกัน 3 อันก็ได้ 80 ครับผม ทีนี้ พอเป็นสถานการณ์ที่ 3 นะครับ เดินจาก A ไป C แล้วก็ไป D ก็คือเดินจาก A ไป C ก็คือ 20 บวก 30 ไป D ก็คือบวก 50 ก็คือจะได้ระยะทางเป็น 100 เมตร แต่ว่าระยะห่างเนี่ยก็คือเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดก็คือจาก A ไป D นั่นเองครับ ก็คือเป็น 74 เมตร แต่ทีนี้ในสถานการณ์ที่ 4 เนี่ยเขาเดินลัดจาก A ไป D เลยครับ ก็คือเดินเป็นเส้นตรงจาก A ไป D ทำให้ระยะทางและก็ระยะห่างเนี่ยเท่ากัน เพราะเขาเดินโดยใช้เส้นทางที่สั้นที่สุด ก็คือจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดเป็นเส้นตรงนั่นเองครับ ก็เลยตอบว่าระยะทางเนี่ยเท่ากับระยะห่างเท่ากับ 74 เมตร แต่ทีนี้ข้อสุดท้ายคือเขาเดินไกลมากครับผม แต่ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยกลับเป็นจุดเดียวกัน คือเขาเดินจาก A ไป B ไป C ไป D ไป E แล้วก็มา A ก็คือระยะทางเนี่ยก็คือบวกให้หมดเลยครับผม 20 บวก 30 บวก 50 บวก 50 บวก 50 ก็คือได้ 200 แต่ว่าเขากลับเดินกลับมาที่จุดเดิม เพราะฉะนั้นระยะห่างจากจุด A แล้วก็มาจุด A ก็คือจุดเดียวกันเนี่ยก็เลยเป็น0ครับผม ทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าโจทย์เนี่ยถามว่าอะไร โดยโจทย์นะครับเขาถามว่า ในข้อ1นั้นเขาถามว่า สถานการณ์ใดที่ระยะทางที่กิตติเคลื่อนที่และระยะห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายของกิตติมีค่าเท่ากันเพราะเหตุใด ก็ตอบว่า เขาถามว่าระยะทาง เขาถามว่า ระยะทาง เท่ากับ ระยะห่างใช่ไหมครับ ก็คือตอบว่าสถานการณ์ไหนบ้างครับผมสถานการณ์ที่5เท่ากันไหมไม่เท่าใช่ไหมครับสถานการณ์ที่4ล่ะครับ เท่ากันสถานการณ์ที่3ไม่เท่าสถานการณ์ที่2เท่ากันสถานการณ์ที่2ไม่เท่าสถานการณ์ที่1เท่าก็คือตอบว่าสถานการณ์ที่1แล้วก็สถานการณ์ที่4นะครับ ก็คือเป็น สถานการณ์ ที่1และ4เพราะ เดิน เป็นเส้นตรง จาก จุด เริ่มต้น ไป จุดสิ้นสุด ทำให้ เป็นการกระจัดหรือคือเป็นระยะห่างนั่นเองครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่1เนี่ยก็คือเดินจาก A มา B เลยก็คือเป็นเส้นตรงทำให้สั้นที่สุดส่วนสถานการณ์ที่4ก็คือเดินจาก A ไป D เลยก็คือสั้นที่สุดเหมือนกันครับผมแต่อย่างอื่นเนี่ยมีการอ้อมหรือเป็นการเดินวนกลับไปกลับมาหรือเดินวนกลับมาที่จุดเดิมระยะทางกับระยะห่างก็เลยไม่เท่ากันครับผม ก็เรียบร้อยครับสำหรับข้อแรกต่อไปข้อที่2นะครับเขาถามว่าสถานการณ์ใดที่ระยะทางที่กิติเคลื่อนที่และระยะห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายของกิติมีค่าไม่เท่ากันเพราะเหตุใดก็คือเป็นอีก3สถานการณ์ที่เหลือใช่ไหมครับก็คือสถานการณ์ที่2 3และ5ก็คือตอบว่าเป็น สถานการณ์ ที่2 3และ5ครับเพราะ ก็คือเหตุผลก็คือตรงข้ามนั่นเอง1และ4นั้นเดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดทำให้เป็นการกระจัดระยะทางก็เลยเท่ากับระยะห่างแต่อันนี้2 3และ5ที่ระยะทางไม่เท่ากับระยะห่างก็เพราะ ไม่ได้เดิน เป็น เส้นตรง จากจุดเริ่มต้น ไป จุดสิ้นสุดนั่นเองครับ ก็คือมีการเดินย้อนกลับไปกลับมาหรือว่าเดินอ้อมเป็นวงกลมนั่นเองครับผม ดังจะเห็นได้จากสถานการณ์ที่2เนี่ยก็คือเดินจาก A ไป B ไป C แล้วก็เดินกลับมา B อีกก็เลยทำให้การกระจัดเนี่ยหรือระยะห่างเป็น20แต่ว่าระยะทางก็คือ20บวก30บวก20บวก30บวก30นั่นเองครับข้ออื่นก็เช่นกันเดียวกัน อย่างเช่นเดินจาก A ไป D แทนที่จะเดินเป็นเส้นตรงจาก A ไป D เลยในสถานการณ์ที่3กับเดินเป็น A ไป B ไป C แล้วก็ไป D ทำให้ระยะทางนั้นมากกว่าการกระจัดครับผมเพราะการกระจัดคือเส้นทางที่สั้นที่สุดก็คือเดินจาก A ไป D เลยนั่นเองหรือเส้นทางสุดท้ายที่มีการเดินอ้อมทั้งหมดเลยแล้วก็กลับมาอยู่ที่จุดจุดเดิมซึ่งการกระจัดระหว่างตำแหน่งเริ่มต้นและตำแหน่งที่สุดสิ้นสุดก็คือจาก A ไป A เนี่ยก็คือเป็น0ใช่ไหมครับแต่เขากลับเดินอ้อมไปไกลมากเพื่อที่จะกลับมาที่จุดเดิมระยะทางก็เลยมากกว่าการกระจัดนั่นเองครับผม และทีนี้ก็คือข้อ3นะครับ ระยะทางของการเคลื่อนที่และระยะห่างระหว่าง2ตำแหน่งแตกต่างกันอย่างไรก็ตอบเลยครับว่า ระยะทาง คือ ระยะ ที่ ใช้ในการ เคลื่อนที่ ทั้งหมด แต่ ระยะห่าง คือ ระยะ ที่สั้นที่สุด จาก จุด เริ่มต้น ไป จุด สิ้นสุด ก็คือ มีทิศทางนั่นเองครับผม เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าจุดสิ้นสุดกับจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นจุดไหนแล้วก็ลากเส้นตรงใช่ไหมครับก็คือมีทิศทางแต่ว่าระยะทางเนี่ยจะเดินยังไงก็ได้มีเพียงแค่ขนาดเท่านั้นครับผม แบบนี้นะครับที่มีทั้งขนาดเนี่ยเขาเรียกว่าเวกเตอร์ครับแต่ที่มีแค่ขนาดอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าสเกลาครับโดยสเกลเนี่ยแปลว่าขนาดนั่นเองครับผม ส่วนเวกเตอร์ก็คือหมายถึงนี่แหละครับมีทั้งขนาดและก็ทิศทาง เอาข้อสุดท้ายนะครับจากกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไรก็สรุปได้ว่าการเดิน ระยะทางที่สั้นที่สุด คือ ระยะห่าง หรือ การกระจัดนั่นเองครับ คือ การเดิน เป็นเส้นตรง จาก จุด เริ่มต้น ไป จุดสิ้นสุดครับ แต่ ระยะทาง หมายถึง ระยะทั้งหมด ที่ เคลื่อนที่ ไปได้ครับ ซึ่งพี่จะเสริมให้นะครับว่าระยะทาง เท่ากับสเกลาครับ คือเป็นการที่หมายถึงว่าระยะทางเนี่ยมีแค่ขนาดครับผมแต่ว่าระยะห่างหรือว่าการกระจัดเนี่ย ระยะห่างหรือการกระจัดคือเวกเตอร์ครับคือต้องมีทั้งทิศทางแล้วก็ขนาดเพราะว่าการที่มีทั้งทิศทางและก็ขนาดเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องรู้จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดก่อนถึงจะลากเส้นได้ใช่ไหมครับก็คือนั่นแหละครับคือทิศทางว่าไปทางซ้ายไปทางขวาหรือว่าไปทางเฉียงเฉียงทางบนขวาอะไรแบบนี้ครับผมเพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมในข้อนี้ครับผมว่าเป็นการเดินทาง จากจุดต่างๆไปจุดต่างๆโดยสถานการณ์ที่1สถานการณ์ที่2สถานการณ์ที่3และ4เนี่ยก็คือให้เดินทางไปที่จุดต่างๆโดยก็จะมีทั้งการที่เดินเป็นเส้นตรงแล้วก็การที่เดินวนกลับไปกลับมาแล้วก็มีแม้แต่การที่เดินอ้อมแล้วก็กลับมาที่จุดเดิมซึ่งก็จะเห็นได้ว่าระยะทางและระยะห่างนั้นแตกต่างกันเพราะว่าระยะทางนั้นหมายถึง ระยะห่างนั้นหมายถึงการเดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดก็คือเป็นการกระจัดนั่นเองครับระยะทางที่สั้นที่สุดนั่นเอง แต่ว่าในข้อที่ระยะทางไม่เท่ากับระยะห่างเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดนั่นเองครับ โดยถ้าจะดูระยะนิยามของระยะทางและระยะห่างก็คือตามนี้เลยครับ ว่าการระยะห่างหรือการกระจัดของวัตถุก็คือ ระยะทางที่สั้นที่ระยะที่สั้นที่สุดระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของวัตถุครับผม นี่ครับ ระยะทางระยะที่ใช้การเคลื่อนที่ทั้งหมดแต่ระยะห่างคือระยะที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุด ซึ่งพี่ก็เสริมว่าระยะทางเนี่ยจะถูกเรียกว่าสเกลาครับเพราะมีแค่ขนาดก็คือเดินยังไงก็ได้แต่ว่าระยะห่างเนี่ยจะถูกเรียกว่าเวกเตอร์เพราะว่ามีทิศทางก็คือต้องเดินเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดเท่านั้นสำหรับข้อนี้พี่ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับกิจกรรมที่ 4.2 หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้นะครับจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรสงสัยก็สามารถใส่ไว้ได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ